คนนี้รักจริงไหม
จริงครับ
ฮะ
รักครับ
รักขนาดไหน
ผมว่ารักเขามากครับ
แล้วไม่คิดหรอกว่าเด็กถ้าเองรักเนี่ยต้องปล่อยเขาไปเรียนหนังสือ
ครับ
ไม่ใช่ มาทำย่ำยีเขา
ครับ
ข้อหาเองมีทั้งภาคทั้งอนาจารไปไม่หมดเลย
ถูกจับ รวมศาลเด็กด้วยก็13 ครั้งครับ
หยุดหยุดนั่งลงนั่งลง นั่งลง นั่งลง ไขว้หลังนั่งยองๆนั่งยอง
ครับผมครับผมครับครับครับ
หมายศาลอาญาธนบุรีนะ
ครับผม
ลงวันที่25พฤษภานะ 2566นะ
ครับครับครับ
คือตัวหนูเคยโดนเขาตี
อืม
เรื่องลูกหนูทำอะไรลูกไม่ได้เลย
อืม
แม้แต่ว่าจะตีจะด่า
อืม
หนูทำไม่ได้
อืม เราดูแลเขาเกาะแขนลูกมานานยัง
สักพักหนึ่งนะ
สักพักหนึ่งเรา
สักพักหนึ่งได้
ชื่นชมว่าเราแนนมีหัวใจเป็นแม่
พี่คนเป็นแม่หนูลูกสาม หนูคิดแค่ว่า คนมันเป็นพ่อคนแล้วอ่ะ
อืม
ลูกมันก็ผู้หญิง
อืมอืม
ลูกติดมันนะคะเขาผู้หญิง
อืม อืม
มันทำกับหนูได้ยังไง
อืม
ทั้งที่ปากมันบอกว่า เอสอะ ไม่เอาหรอกคดีพวกนี้เอสรู้เข้าไปข้างในอะมันก็ติดคุกตาย
อืม อืม
แต่หนูไม่รู้ว่าสมองมันคิดอะไรอยู่ อย่างคนบอกว่าถ้าจับได้จะเอาอีกไหมหนูพูดเลยนะคะสาบานให้ตายถ้าหนูเอาคนคนนี้มาอีกอะให้หนูตายเลยหนูไม่เอาหรอก
เด็กเล่าให้ฟังหมดแล้ว
ครับ
เองร่วมประเวณีใส่ถุงไหม
ไม่ครับ
แล้วถ้าท้องมาทำไง
ไม่รู้เหมือนกันครับ
ทำไมอ่ะยังไงเขาก็มีศักดิ์เป็น ลูกเลี้ยงเราอ่ะมันเกิดอะไรขึ้น อย่าบอกว่าความรักนะ พ่อกับลูกแม้จะเป็นลูกเลี้ยงเนี่ยเราสามารถดูแล
ครับ
ในฐานะพ่อเนี่ยไม่ผิด
ครับ
แต่เนี่ยมันไม่ใช่ฐานะพ่อ เองไปยัดเยียดตาบาปให้เด็กเนี่ยทำไม
คิดเท่าไม่ถึงการครับ
ยังไงอ่ะ
แม่ผมก็แอบชอบเขาด้วยครับ
เห็นบอกว่าแอบชอบลูกอายุ12เนี่ยนะ
ตอนนั้นครับแล้วก็แบบเราคุยเล่นกันด้วยครับ
คนนี้รักจริงไหม
จริงครับ
ฮะ
รักครับ
รักขนาดไหน
ผมว่ารักเขามากครับ
แล้วเมียเองอ่ะ
แม่ผมที่ว่าผมเป็นแบบนี้ก็เพราะเขาด้วยครับส่วนหนึ่ง
ไม่ใช่เองยังรักเมียเองอยู่ไหม
ตอนนี้ครับ ตอนนี้คือ
เองรักรู้ไหม
ไม่แล้วครับ
แล้วไม่คิดหรอกว่าเด็กถ้าเองรักเนี่ยต้องปล่อยเขาไปเรียนหนังสือ
ครับ
ไม่ใช่ มาทำย่ำยีเขา
ครับ
แล้วถ้ามีลูกไปเป็นยังไงหมดอนาคตไหม
หมดครับ
มันใช่ความรักไหม
ไม่ใช่ครับ
แล้ว ข้อหามีทั้งภาคทั้งอนาจารไปไม่หมดเลย
ครับ ถูกจับ รวมสารเหล็กด้วยก็13 ครั้งครับ
ข้อหาอะไรบ้างไล่มา
เสพครับเส
เสพอะไร
พยาบ้าครับ
ตอนอายุเท่าไหร่
13 14ครับท่าน แล้วก็มี
อะไรอีก
ครอบครอง
ครอบครองอะไร
ยาบ้าก่อนครับแล้วก็มาครอบครองไอซ์ แล้วก็เสพ อีกครับ แล้วก็มา ร่วมกันชิงทรัพย์
ชิงอะไร
ชิงโทรศัพท์มือถือของเด็กนักเรียนครับท่าน
ของเด็กนักเรียนทำร้ายเขาไหม
ใช่ ไม่ครับ
ใช้อาวุธไหม
ไม่ครับ
แล้วอะไรอีก
แล้วก็มา ลักทรัพย์ ครับ ลักทรัพย์ยามวิกาล แล้วก็ ร่วมกันวิ่งราวทรัพย์ โดยพาหนะอะไร ครับ
อะไรอีก
แล้วก็พรากผู้เยาว์
พรากผู้เยาว์
ครับขับเสพ
ครับเสพ พรากผู้เยาว์นี่พรากใคร
เด็กครับเด็กอายุ13ครับ
ฮะ อายุ 13พรากไปเพื่อการอนาจาร
ครับ ครับ
มีอะไรอีก
แล้วก็ครอบครองครับ
ครอบครองล่าสุดโดนข้อหาอะไรเห็นบอกเองยังใส่กำไรอยู่เลยนี่ไปไหนอะกำไร
ครับ ถอดไปแล้วครับ
มึงถอดเองเหรอหรือเจ้าหน้าที่ถอดให้
ครับ ถอดเองครับ
อ้าวเขาห้ามถอดมึงถอดทำไม
ตอนนั้นผมจะตัดสินครับท่านแล้วผมยังไม่พร้อมที่จะติดครับผมเพราะผมเป็นห่วงลูกคนเล็ก
ก็ว่าไปข้อหาอะไร
อนาจารครับ
ฝากบอกอะไรให้ ครอบครัวผู้ปกครองเด็กเขา
ผมก็อยากขอโทษแม่กับยายเขาครับ
ยังไง
ที่ผมทำกับลูกเขาทำกับหลานเขาแบบนี้ครับ ทำให้เด็ก เป็นปมด้อยเป็นตาบาปครับ ผมขอโทษด้วยครับ เยี่ยมครับ
แล้วทำเด็กคนอื่นอีกไหมไปหลอกคนอื่นอีกไหม
ไม่ แล้วครับ
คุยกับผู้หญิงคนอื่นผ่านโซเชียลอีกไหม
ไม่แล้วครับ
จะเอาหน้าเองขึ้น สื่อกล้าไหม
กล้าครับ
ถ้ามีอ่ะ
เพราะผมรับปากว่าต่อจากนี้จะไม่มีครับ
ถ้ามีอ่ะ
ท่านเพิ่มข้อหาผมได้เลยครับ ถ้ามีคนมาชี้นะครับ ผมกล้ารับประกัน
เรามาเดิมพันกันนะ
ครับ
อย่าทำอีกคนเป็นมนุษย์
ครับ
เป็นสัตว์ที่มีศีลธรรม
ครับ